สวัสดีครับผม ก่อนอื่นก็ขอ แนะนำตัวก่อนครับ เป็นกันครั้งแรกมื้อนี้เป็นมื้อที่อากาศดีที่สุด พายุก็เข้ามาได้2 มื้อ ฝนกำลังตกครับตอนนี้ อากาศ ดีที่สุด มื้อเช้านี่ ผมเองก็ ไปออกกำลังกายครับ แล้วก็ขอเปิดโต แนะนำตัวเอง ในช่อง YouTube เป็นครั้งแรกเลย ในช่องที่ชื่อว่าฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่นะครับ เวทไทยสงฆ์ เปิดตัวเป็นครั้งแรกครับ เปิดตัวด้วยพายุฝนที่เข้านี่ละ อยากให้ FC แล้วก็ทุกคนได้ติดตามครับ ว่า มีความน่าสนใจอย่างแน่จะค่อยมาเปิดตัว ในช่องฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์ครับ เกี่ยวกับ การเปิดโตนะครับมื้อนี้ ผมได้แล่นไปแล้วประมาณ14 กิโลเมตรนะครับ ท่ามกลางฝนตกนี่ละฝนตกปล่อยๆแล่นไปกลับ อีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยไปกลับเป็นระยะทาง14 กิโลโดยบ่ต้องกินน้ำเลยแม้แต่หยดเดียว นะครับ ทั้งๆที่โตผมเองนั่น แต่ก่อนนั่น ทั้ง กินเหล้าแล้วก็ ติดบุหรี่นะครับ เป็นให้เราเคลื่อนที่ก็ว่าได้ แต่ว่าเฮาสิมาฟื้นฟูร่างกายจังใดของเฮาขึ้นมาได้ว่า ให้มีสภาพที่ พร้อมที่สิ ใช้งานได้หรือว่าดี ถึงแม้สิบ่เท่าเก่าก็ยังดีกว่าเก่านะครับ นั่นก็คือมีแต่คนมาเยี่ยมยามแล้วก็มาถามว่า เฮ็ดจั่งใด สิเลิกเหล้าได้ นะครับคำถามแรกคือมึงเฮ็ดจั่งใดมึงคือเลิกเหล้าได้ อันนี้ก็ มีแต่เพื่อนฝูงหรือว่า FC คนมาเยี่ยมยามนี่ถามไถ่นะครับ แล้วมื้อนี้แล่น14 กิโลนี่ก็ใช้เวลาแล่น1 ชั่วโมง20 นาทีนะครับ1 ชั่วโมง20 นาที สามารถสิเฮ็ดได้จากคนที่ร่างกายย่ำแย่ที่สุดนะครับ แล้วก็มาฟื้นฟูเจ้าของ นั่นก็คือ ขอเปิดช่อง YouTube นำเขาเนี่ยแหละ ว่า เปิดมาแล้วก็สิแนะนำสาระ แล้วก็การปฏิบัติต่างๆนะ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิเลิกเหล้าได้ที่เขาเคยถาม ประจำนะครับเพื่อนฝูงหรือว่า FC คนที่มาเยี่ยม ส่วนมากก็สิมีไว้ต้อนรับหมู่พวก เยอะแยะนะครับ พวก เหล้ายาปลาปิ้งพวกอย่างต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าตัวผมเองนั่น ได้เลิกเหล้าตลอดชีวิตเนี่ยเลิกมาแล้ว4 ปีตอนนี้เลิกได้แล้ว4 ปีครับ ก็คือเป็นการเริ่มต้นเลิกตลอดชีวิต ถ้าท่านอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดสิเลิกเหล้าได้ สิเริ่มต้นจั่งใด อันนี้ก็เป็นการแนะนำ ที่สิมีประโยชน์กับ หมู่พวกนะครับเพื่อนฝูงแล้วก็ FC ต่างๆว่าเฮาสิเริ่มต้นจั่งใดนะสิเฮ็ดได้ มื้อนี้ก็เปิดโตเจ้าของด้วย ขออนุญาตว่าเป็นชุดกีฬาแล้วก็เพิ่งแล่นมาครับ แล่นมาเมื่อยๆนี่ละแล้วก็เปิดโตเลย ท่ามกลางพายุฝนนะวันที่9นะครับมื้อนี้วันที่9 9 ตุลาคม 2563นะครับ ขอเปิดโต ฮู้บ่เจ้าช่องฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่ พุทธสงฆ์นะครับ ของไอ้ ช่อง YouTube ฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์ ปกติผมก็เป็นคนพื้นเพไอ้ พุทธสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ บ้านเจ้าของเนี่ยครับ ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์บ้านโพห่วยนะครับ บ้านเลขที่23หมู่16บ้านโพเงิน ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้เป็นหม่องอยู่เลยนะครับ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ ต่างๆหรือว่าพวก FC นะครับก็เพื่อนต่างๆก็มาเยี่ยมเยียนกันได้มาถามไทยตลอด แล้วก็คำถามที่ได้ ฟังแล้วก็ถามมาประจำก็คือว่ามึงเลิกเหล้าได้จังใด นะครับ ถ้าท่านอยากฮู้อยากปฏิบัตินำ ก็ให้กดติดตามกดไลค์ เป็นใน ติดตามกันเบิ่งครับว่า ผมสิแนะนำต่อๆไปในคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็ถือว่าเป็นมื้อดีในการเปิดโต ก็ ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม เจอกันครับ เดี๋ยวพ้อกัน นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ